สวัสดีครับอยู่ผม NoteSecret นะครับ ก็เจอกันอีกแล้วกับ อากิล่าและแทโอผจญภัยนะครับผมคู่พระนางคู่นี้เราจะไปกันทุกที่นะครับ ก็ ตอนนี้เราถึงบอส กิกันเทอุสกันแล้วนะครับผม บอสกิกันเทอุสเนี่ย ถ้าใครที่อากิล่าเวลต่ำๆเนี่ย อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ตรงที่ ไอ้ม่านแห่งรัตติกาลนะครับ skill ที่เราใช้ทำมาหากินเนี่ยใช้อมตะเนี่ย มันจะ cooldown เฉียดเฉียดกันเลยนะครับเฉียดเฉียดกันกับ กับเวลาที่ใกล้จะหมดเลยนะครับเวลาของโล่ที่ใกล้จะหมดเลยนะครับมันทำให้ เวลาที่เราโดนบอสน็อกดาวน์เนี่ยบอสมันจะมีอยู่ skill หนึ่งก็คือ skill ไอ้ถังลำอะไรนั่นแหละที่มันระเบิดนะครับที่มันมีหลอดไล่อะ skill นั้นอ่ะเรามีโอกาสติดน็อกดาวน์นะครับผม ถ้าเราติดน็อกดาวน์เราจะกระเด็นออกไปแล้วก็ระหว่างลุกแล้วก็มาเดินตีเนี่ยมันจะเสียเวลานะครับผม มันจะเสียเวลาตรงที่ เรามันอาจจะทำให้เราตายได้นะครับเออถ้าเราอมตะไม่ทันแต่ถ้าใครเวลเยอะๆเนี่ยผมว่าสบายนะครับเล่นยังไงก็ผ่าน อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ บอสตัวเนี้ยจะต้องทำนะครับผมนั่นก็คือ การเก็บอมตะไว้นะครับไม่ใช่อมตะที่เรากดใช้นะคือการเก็บอมตะที่เด้งอัตโนมัตินะครับของ อ่า เนี่ย เมื่อ เอช พี ของพันธมิตรต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นอมตะแปดวิอันเนี้ย อันเนี้ยเราต้องเก็บไว้นะครับผมคือ คือห้ามให้มันติดอมตะ ช่วงใกล้ๆที่มันจะ อ่า ช่วงใกล้ๆที่เป็นกำลังจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเออแต่ว่าถ้าติดเร็วกว่านั้นหรือว่า อะไรแบบเนี้ยก็ติดได้นะครับไม่มีปัญหาเนาะมันจะมี cooldown ของมันอยู่น่าจะสักหนึ่งร้อยแปดสิบวินี่แหละแล้วมันก็จะกลับมาอมตะให้เราใหม่นะครับ คือระหว่าง ใกล้ๆสามสิบวิเนี่ยห้ามติด ห้ามไปติดอมตะมั่วซั่วอ่าเพราะว่า skill ของบอสอะ skill ม่วงนะครับจะสามารถทะลุทะลวงได้ ทะลุทะลวงเกาะอมตะได้นะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องมากด อมตะสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยเพราะว่าไอเนี้ยเราก็อมตะอยู่แล้วนะครับผมไอ skill โล่ของอากิล่าเนี่ยก็อมตะอยู่แล้วนะครับ เราก็ไว้ใช้ตอนหลังก็ได้นะครับผมไว้ใช้แบบตอนที่มันบอสใช้ไปแล้วแล้วทุกตัวเลือดเหลือน้อยอมตะหมดก็กดใช้อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคก็ คร่าวๆประมาณนี้ละกันนะครับไปให้ดูของที่ใช้นะครับ ของที่ใช้ของอากิล่านะครับผมก็ เร่งเวลานะครับต่างหูเร่งเวลานะครับแล้วก็มีหมวกเหล็กนะครับชาเลออสก็คือเซตชาเลออสนั่นแหละ เซตลด cooldown ประดับเร่งเวลานะครับ ส่วน เอ่อแทโอนะครับก็เป็นเซตโอโรจินะครับ ต่างหูเอสนะครับผมสร้อยคินะครับแหวนโคเซตนะครับแล้วก็ ออฟเนี่ยใส่เป็นออฟโจมตีนะครับตีปกติแรงขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี อ่ะก็แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับก็เป็นลูดี้นะครับแผนเป็นแผน critical สอง นะครับผม อ่ะสัตว์เลี้ยงลูดี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราไม่โดนไฟเผาแน่นอนนะครับคือถ้า บอสจะทำให้เราตายได้เนี่ยก็คือบอสตีปกติใส่เรานะครับตีปกติ skill ใส่เรานะครับแล้วเราอมตะไม่ทันนะครับตาย อ่าแล้วก็มัตเตอรี่นะครับมัตเตอรี่ก็ โจมตีหมดเลยนะครับมีเวลยี่สิบห้าเวลห้าสิบนะครับที่ต้องปรับนิดนึงก็คือปรับให้เป็นเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มความเสียหาย skill วงกว้างเนาะเพราะว่าแทโอเราโจมตีเป็น skill วงกว้างนะครับ แล้วก็มีเอ่อเวลหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับผมก็ให้เป็นอัศวินจัดวางในแถวหลังนะครับผมก็ทำให้เรา ตีได้แรงขึ้นนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมก็ไปเดี๋ยวเราไป ดูเลยดีกว่านะครับกิกันเทอุสนะครับใช้เวลานานมากนะครับเป็นชั่วโมงเลยนะครับแต่ก็ เดี๋ยวเราตัดตัดมาให้ชมแหละเร่งขอคลิปอะไรก็แล้วแต่นะครับผมไป อ่ะให้ดู codex หน่อยลืมลืม codex นะครับพลังโจมตี เจ็ดพันสองร้อย นะครับพลังป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย นะครับ แล้วก็เลือด หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบเก้า นะครับผมก็ เอามาผ่านเกลรูแหละเลยต้องอัพพลังป้องกันนิดนึงนะครับผมโอเคไปไปดูกันเลยดีกว่า โอเคมา เริ่มเลยนะครับมาถึงผมก็กดอมตะเลยนะ เราจะดึงดึงหน่อยก็ได้แล้วค่อยกดก็ได้นะครับ เนี่ยมันจะมีจังหวะอ่า เนี่ยใส่โล่นะครับผมเดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับเต็มๆเลยจนกว่ามันจะใช้ไอ้ skill ถังลำนะครับผม skill บอสมีแค่สอง skill นะเนี่ยระเบิดครั้งใหญ่ของถังลำนะครับ มันจะสามารถทำให้เราอ่ะพังะได้ก็คือน็อกดาวน์นะครับผมแล้วก็กระเด็นให้เราต้องวิ่งไปตี จังหวะเนี้ยมันจะทำให้ skill อมตะเราอ่ะเป็นช่องโหว่หายไปนะครับต้องระวังนะครับ นี่นี่นี่อันนี้ส่วน skill อื่นๆของบอสนะครับไม่มีไม่มีปัญหาเลยนะครับยืนตีได้เลยเต็มที่นะครับ มีแค่ไอ้ skill ที่เป็นถังลำเท่านั้นนะครับผมที่ที่เราอาจจะต้องลุ้นนิดนึงเนาะว่าแบบเราจะติดน็อกดาวน์ไหมกระเด็นไหมแต่ถ้าติดก็ติดได้นะครับติดได้แล้วเราสามารถตีทันนะครับ แต่บางทีมันใช้รัวๆไงเราติดสองทีติดหรือว่า เราดันไปน็อกดาวน์ช่วงที่กำลังจะ อมตะพอดีอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมน็อกดาวน์นะครับแต่ว่าอันนี้คือเรากดโล่ไปตั้งนานแล้วไง เลยไม่มีปัญหานะครับผมมันก็จะทำให้แบบ อมตะเรา เฉียดฉิวอ่าเฉียดฉิวต้องบอกงี้เลยนะครับ แต่ถ้าใครอากิระเวลเยอะนี่ชิวๆเลยนะครับสบายมากเนาะเล่นแบบสบายๆเลย นี่ครับปึ้มไม่ต้องกลัวนะครับ กระโดดกระเดิดอะไรนะสบายๆนะครับผม โอเค ไปเดี๋ยวเราข้ามไปถึงตอนใกล้จบเลยแล้วกันนะครับผมใช้เวลานานมากๆนะครับ เล่นไปเลยฮะแบบนี้เข้าห้องน้ำห้องท่าอะไรพร้อมนะครับ หาคลิป เปิดคลิปดูอะไรแบบนี้ไว้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าต้องอย่าลืมนะ อย่าลืมกดอมตะอากิล่านะครับแทโอ ulti เนี่ยไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าอมตะอากิล่าเนี่ยจำเป็นนะครับแทโอ ulti เนี่ยถามว่าดีไหมดีนะครับผมเพราะว่าถ้าแทโอได้ ulti ปุ๊บเขาจะปาดทีละ เจ็ดแสนถึงหนึ่งล้านนะครับผมเออถ้าอย่างผมเนี่ยจะปาดประมาณหนึ่งล้านนะครับ แต่เนี้ยมันปาด เจ็ดแสน เพราะผมลืมตั้ง passive ความความแรง skill เพิ่มขึ้นเนี่ยพอพอแทโอได้กลางโดมทีนึงเนี่ยแทโอจะได้ปาดแน่นอนหนึ่งทีนะครับ ถ้าติดคีย์อ่ะจะประมาณ แปดแสนเนี่ยผมปาดปึ้มนะครับ แปดแสนเห็นไหมเอออันเนี้ยมันช่วยได้ให้เราทำงานได้ไวขึ้นนะครับผมถ้าเราไม่ไม่ได้นี่อ่าเพราะฉะนั้นก็ไอ้นี่ไปนะครับ กดกดพยายามกดให้บ่อยๆแล้วกันนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราลัดไปเลยดีกว่ามาถึงช่วง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ช่วง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นช่วงที่บอสจะ ultimate ใส่นะครับผมอ่านี่มันเดี๋ยวมันจะโดดนะ ต้องรอแป๊บนึงนะครับ อันนี้ผมนั่งดูคลิปอยู่นะ เลยลืมกด ultimate แทโอนะครับ หาอะไรดูไปเรื่อยอะเนาะเราอ่าบอสจะยิงบอสก็อะไรนะครับ ไม่เป็นไรครับ ยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ผมจะชอบหวั่นๆตอนท้ายๆนี่แหละ ผมกลัว ultimate ไม่ทันนะครับ เอ้ย ผมกลัวอมตะไม่ทัน อ่า นี่นะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อ่า บอสโดดมาตรงกลาง เอ้ย ยัง ยังนี่หว่า เดี๋ยวบอสจะโดดมาตรงกลางนะครับ อ่า ระเบิดเล่าลำนะครับ ชิวๆครับ อ่า บอสโดดแล้วนะฮะ อ่า จังหวะเนี้ยเราอมตะอยู่นะครับ แต่ว่า skill เนี้ยมันทะลุปึ้ม เรียบร้อยนะครับ ทะลุอมตะนะครับ อันนี้ผมก็มันกระเด็นน่ะ ผมก็เลยกดอมตะเลยนะครับผม เนี่ยมันมันฟาดมาเดี๋ยวมันโดนเราพอดีนะ แต่ที่จริงมันทันอยู่แล้วนะครับ ดูจากอ่า cooldown กระพริบกระพริบเมื่อกี้แล้วยังไงเราก็ทัน เรียบร้อยนะครับผมก็นี่แหละประมาณนี้นะครับกิกันเทอุสไปเราข้ามต่อ อ่ะนี่ครับจะให้ดูช็อตเสี่ยงตายนะครับผม ช็อตเสี่ยงตายคือช็อตนี้นะครับ ดูครับอมตะมันหมดพอดีแล้วผมโดนตีพอดี เนี่ย อมตะมันหมดไปนะครับแล้วโดนตีพอดีนะครับเลือดหมดหลอดเลยแต่ยังดีนะครับ ยังมีอ่าไอ้ cooldown passive อมตะของสัตว์เลี้ยงเนี่ยกลับมานะ เออ เลยทำให้รอดไปนะครับ อันนี้ผมก็เลยเก็บไว้แล้ว ปั๊บนี่ก็ดูดีๆแล้วกันนะครับผม แต่ถ้าใครอากิล่าเวลหกสิบขึ้นแบบเวล ห้าสิบขึ้นสบายนะตอนนี้มัน ผมเวลสี่สิบกว่าไงมันลำบากนะครับ โอเคก็ไปประมาณนี้แหละ นะครับสำหรับกิกันเทอุสนะครับเร่งเวลาไปเลยแล้วกัน โอเคก็จบไปนะครับสำหรับกิกันเทอุสนะครับก็โดนชำระล้างไปนะครับเราก็ช่วยเมลิสามาได้นะครับผมแล้วก็เตรียมออกเรือไปนะครับ ไปต่อ นะตอนแรกจำนึกว่าแบบเมลิสาไม่ได้มาที่เรือเอาที่ไหนได้เมลิสาก็โดนจับมาเนี่ยแหละนะครับแล้วเราก็ เตรียมนั่งเรือไปต่อนะครับผม บทที่สี่ก็จำไม่ได้แล้วว่าจะเจอใครนะ <laughs> ก็เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้ค่อยเล่นแล้วกันนะครับผม ไอ้แมงป่องก็ไม่รู้เมื่อไหร่เนาะนี่สิบอันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไป ลุ้นเสี่ยงโชคกันสักหน่อย ดีกว่านะครับผม ผมเอาเป็นแหวนโคเซตแล้วกันนะครับน่าจะใช่ อ่านี่ผมเอาแหวนโคเซตเลยเพราะว่า ผมอยากได้ damage จ๋าๆสองตัวนะครับจะเอามาผ่านหอคอยนะ นี่แหละมันต้องได้ดิวะ อ่าเรากดเรากดแบบมั่นใจเลยว่าสิบอันเนี่ยต้องเป็นโคเซตให้หมดนะครับจะออกก็ออกมา จะออกก็ออกมา อึ๊บ โอ้โห ไม่ได้ ออกมาเถอะ อึ๊บ เหนื่อยเหลือเกิน ไปเลยข้ามไวๆนะครับ ไม่ออกแล้วมั้ง อึ๊บ อึ๊บไม่ออกนะครับ กดแย่ ให้มันตีก่อนสองทีอะ ครั้งที่หนึ่งกดโอ้โห ไม่ออก ครั้งที่หนึ่งเปี้ยง ครั้งที่สองออกไม่ออกนะครับ ไม่เป็นไร คงจะใกล้ครบแล้วแหละเราอันสุดท้ายแล้วนะฮะ อันสุดท้ายผมปล่อยให้มันตีให้จบไปเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ บึ้ม โอ้โห เรียบร้อยมันจะเฮทำไมเนี่ยฮะ เออ อ่ะ โอเคครับผม ก็เนี่ยแหละสิ่งที่ต้องการนะครับ คือ ไอหินโคเซตนี่แหละ ตอนแรกผมก็แบบแหวนโคเซตวงเดียวน่าจะพอ สุดท้ายผมว่าเอามาสองวงเลยดีกว่า นะ เออ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปผ่านหอคอยกันนะครับ เราขาด damage อะคือผมรู้สึกว่าผมขาด damage กับขาดป้องกันนะครับ ผมก็เลยจะทำทั้งป้องกันแล้วก็ทำทั้ง damage ควบคู่กันไปด้วยเนาะ โอเค ก็ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันกับบทที่สี่นะครับผม ไปและสวัสดีครับ